สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะชวนเพื่อนๆชาวราศีกุมภ์นะคะ มาเช็คดวงในภาพรวมของครึ่งหลังตั้งแต่วันที่ 15 จนถึง 28 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินหรือว่าการงานนะคะ รวมถึงภาพรวมต่างๆ แต่ก่อนที่เราจะไปทำการเปิดไพ่ต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่า ผู้ทำนายไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นแค่ผู้อ่านไพ่ไม่มีการทำนายใดถูกต้อง 100% อย่ายึดการทำนายเป็นสรณะหรือนำไปตัดสิน เรื่องราวความสัมพันธ์ใดๆในชีวิต การทำนายวันนี้ก็จะเป็นดวงรวมพลังงานรวมภาพรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆกันไปนะคะ ส่วนใครที่อยากจะปรึกษาส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพหรือเรื่องอื่นๆ ก็ทักทายมาได้ที่เพจ Nymph Magician มนนางไม้หรือ Line แอดที่ทรายทิ้งไว้ให้ด้านล่าง และขอขอบคุณจริงๆสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe นะคะ รวมถึงคอมเมนต์ดีๆ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ โอเค เราไปดู ดวงของชาวราศีกุมภ์กันจ้า มาดูที่พลังงานทางด้านการงานของคุณก่อนเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างในครึ่ง หลังของเดือนกุมภาพันธ์นี้ The Hierophant อัศวินถือ ถ้วย โอ้โน 9 ดาบ The Magician 5 ดาบนะคะ การงานของคุณเนี่ยนะคะ เหมือนคุณยังไม่ค่อยคงที่เนาะกับการทำงานนะคะ ช่วงนี้เหมือนอารมณ์ไม่ค่อยคงที่นะคะ เหมือน มันมีความเครียดนะในด้านการงานอะตอนเนี้ยมีความเครียดมากเลยนะคะ แล้วก็ ปวดหัวยังหาทางออกไม่เจอเลยนะคะ ตอนเนี้ย คือคุณเป็นคนที่ คิดเก่งนะคะ คิดเก่งนะคะ วางแผนเก่งแหละ แต่ตอนนี้เหมือนเจอทางตันหรือว่ายังแก้ไม่ตกเกี่ยวกับเรื่องงานหรืองานเยอะเกินไปหรือเปล่านะคะ อัศวินถือถ้วยนะคะ คือแสดงถึงว่างานเนี่ยมันมีปัญหาคุณกำลังหยุดแล้วก็ใช้ความคิดมากๆเลยนะคะ ส่วนThe Hierophant นะคะThe High Priestess นะคะ คือคุณก็ไม่ค่อยที่จะไป ประสานงานกับใครอ่ะ คุณชอบคิดนะคะ คุณชอบคิดอยู่คนเดียวนะคะ คุณชอบคิดด้วยสมองของคุณเองนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยไปขอความช่วยเหลือจากใครนะคะ แต่จริงๆนะลึกๆอ่ะอยากจะให้คนอื่นมาช่วยนะ แต่ว่าก็ไม่เอ่ยปากออกไปนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ดังนั้นสิ่งที่ไพ่ขึ้น ใบสรุปนะคะ ก็คือ The Magician ก็คือ คุณค่ะให้คุณขาดการสื่อสารแล้วกันนะคะ ขาดการสื่อสาร การประสานงาน มันก็จะทำให้มีบางสิ่งบางอย่างนี้ที่ขาดตกบกพร่องไปนะคะทำให้คุณนึกไม่ถึงแล้วก็มานั่งเครียดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้า The Magician ขึ้นคุณควรจะต้องไปประสานงานนะคะ แล้วก็ไปพูดคุยในส่วนต่างๆที่จะเกี่ยวข้องกับงานของคุณให้เรียบร้อยนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ใบที่แนะนำ เขาให้คุณเนี่ย แบบลองกลับมาเป็นคนที่เชื่อมั่นแล้วก็หลงตัวเองบ้างนะคะ คือเชื่อมั่นไม่ต้องเก็บ นิดเก็บหน่อยเก็บเรื่องของใครมาใส่ใจนะคะ บางทีเนี่ยลองเชื่อมั่น ในรูปแบบของตัวเองดูนะคะ อาการปวดหัวเหล่านี้ความเครียดเหล่านี้นะคะ มันก็น่าจะหายไปนะคะ อย่าเก็บมาคิดเยอะนะคะ High Priestess แล้วก็9ดาบ นะคะ เก็บมาเครียดเยอะเกินไปนะคะ ให้แบบ ปล่อยวางเชื่อบ้าง เชื่อในตัวเองบ้างนะคะ ไม่ต้องไปเชื่อในคนอื่นเยอะนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานนะ ส่วนใครที่กำลังหางานใหม่ตอนนี้ก็มีความเครียดแหละนะคะ แต่ถ้าให้แนะนำนะคะ ก็อยากให้หางานที่เกี่ยวกับการสื่อสารแล้วกันนะคะ งานที่เกี่ยวกับการสื่อสาร งานออนไลน์ก็ได้นะคะ The High Priestess นะคะ ใครที่อยากจะทำอะไรอยู่เงียบๆนะคะ ก็งานออนไลน์ก็ได้ หรืองานที่เกี่ยวกับการสื่อสารกับผู้คนก็ได้นะคะ มาดูที่พลังงานของการเงินของคุณบ้างนะคะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง พลังงานของ5ดาบ พลังงานของพระราชาถือดาบ พลังงานของ7ไม้เท้า พลังงานของสามไม้เท้านะคะ โอ้แล้วก็ พลังงานของ5เหรียญคือการเงินก็ไม่ได้ดีไปกว่าการงานเท่าไหร่นะคะ การงานก็ไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวเองเครียดนะคะ การเงินยิ่งแบบ คือไม่อยากพูดให้มันสบายใจแต่ก็ต้องพูดตรงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเงินคือช่วงนี้เหมือนฝืดเคือง มากๆนะคะ ฝืดเคืองมากๆ ไปยืมเงินใคร ไปทำเรื่องกู้ เรื่องสัญญาไม่ค่อยผ่าน ไม่ค่อยได้นะคะ การเงินเนี่ยอะไรที่ไม่จำเป็นช่วงนี้ต้องหยุด ต้องพักต้องตัดออกเลย หยุดยาวๆนะคะ มีอะไรเข้ามาตลอด มีดาบเข้ามาคืออุปสรรคการเงิน มีคู่แข่งนะคะ คือต้องต่อสู้กัดฟันเลยแหละค่ะ ในช่วงของครึ่งเดือนกุมภาพันธ์นี้ การเงินอยู่ในช่วงที่ว่าวิกฤตมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขึ้นสามไม้เท้ามาให้นี่ก็คือให้คุณคิดเยอะๆ ให้มองไปไกลๆนะคะ มองไปในมุมกว้างนะคะ ว่าคุณจะสามารถวางแผนยังไงกับการเงินของคุณได้บ้าง แต่ขั้นเริ่มต้นก็คือต้องตัดสิ่งยิบย่อยออก ตัดสิ่งที่มันไม่จำเป็นออก ไม่ต้องใช้นะคะ หรือโปรเจกต์ใหญ่ๆ การทำสัญญา การให้คนอื่นกู้ ให้คนอื่นยืมอย่าพึ่ง อาจจะไม่ได้คืนนะคะ สำหรับชาวราศีกุมในช่วงนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูพลังงานในภาพรวมกันจ้า The Tower นะคะ The Temperance The Empress สี่ดาบ แล้วก็พระราชาถือถ้วย ถ้าบอกตรงๆนะคะ การงานการเงินของคุณเนี่ยมันไม่ดีเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมีความรู้สึกเครียดเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแหละนะคะ สิ่งที่แล้วมันจะเกิดสิ่งที่เปลี่ยนแปลงกับคุณกระทันหันนะคะ ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะคะ การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนะคะ คนที่จะช่วยเหลือคุณได้นะคะ คือแม่ของคุณนะ The Empress แม่ของคุณหรือว่าญาติฝ่ายหญิงที่มีอิทธิพลกับคุณ เขาจะเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ แต่ช่วงนี้คุณก็ต้องพัก กิจกรรมอะไรที่มันไม่จำเป็น พักคิดเยอะๆ อยู่กับตัวเองเยอะๆนะคะ เขาเข้ามาช่วยเหลือคุณเนี่ย แต่เขาก็เข้ามาช่วยเหลือได้ไม่เต็มที่หรอกนะคะ เพราะตัวของคนที่เข้ามาช่วยเขาก็มีปัญหาของเขาเช่นเดียวกันเนาะ เพราะฉะนั้นคนราศีกุมในช่วงนี้นะคะ ต้องระวังนะคะ การสื่อสารนะ The Magician เราขึ้น The Tower ด้วยเนี่ย คืออยากให้ระวังการสื่อสารที่ผิดพลาดนะคะ ระวังเรื่องอุบัติเหตุ ระวังเรื่องเงินรั่วนะคะ ระวังเรื่องที่ได้อะไรเราไม่ได้อย่างที่หวัง ระวังความเครียดนะคะ คือช่วงนี้เป็นอะไรที่มีแต่เรื่องที่ต้องระวัง คนที่จะช่วยคุณได้เนี่ยก็คือ ผู้หญิงแล้วกันนะคะ ที่มีอิทธิพลกับคุณ อาจจะเป็นแฟนคุณก็ได้ คนที่คุณรักก็ได้ หรือแม่คุณ หรือญาติคุณที่ มีการอุปการะเกื้อหนุนกันมา หรือมีอิทธิพลในชีวิตคุณนะคะ เขาจะช่วยคุณได้ในระดับหนึ่งนะคะ ในระดับหนึ่งนะคะ เน้นย้ำว่าในระดับหนึ่งจะไม่ได้ทั้งหมด ส่วนที่เหลือคุณก็ต้องช่วยเหลือตัวเองโดยการตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป เรื่องโชคลาภไม่ต้องพูดถึงนะคะ ไม่มีเลยในช่วงเดือนช่วงนี้นะคะ